เปิดเรื่องช็อกเรื่องจริงครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเกาหลีดึงกับลมจับเพราะว่าพรพรรณโชว์ชนะขาดลีดายองซึ่งเต็มตาทำลายสถิติเจ็ดร้อยแอสซิสต์ในลีกของอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยและยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อของ PVF นะครับที่ออกมายกย่องออร์แลนโดยกย่องพรพรรณว่าเกมล่าสุดนั้นเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมพาทีมเนี่ยทุบชนะขาดและพรพรรณเองก็ทำลายสถิติตัวเซตของออร์แลนโดด้วยซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลกันอีกเช่นเคยเชื่อเหลือเกินครับว่าคุณผู้ชมน่าจะทราบผลการแข่งขันกันดีในเกมล่าสุดของวอลเลย์บอลลีกสหรัฐอเมริกาที่ออร์แลนโด Valkyries ต้องไปเยือนซานดิเอโกโมโจถึงถิ่นโดยก่อนเกมครับเจอกันมาแล้วครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นออร์แลนโดที่แพ้คาบ้านสามต่อสองโดนปาดแบบเจ็บแค้นเจ็บใจแต่ว่าเกมนี้ไม่เป็นแบบนั้นครับออร์แลนโดมาด้วยความแข็งแกร่งมาด้วยระบบทีมที่ยอดเยี่ยมและก็ความมั่นใจเต็มเปี่ยมพกมาเต็มกระเป๋าซึ่งก็เลยทำให้เซตแรกนั้นเอาชนะไปได้เซตสองเอาชนะไปได้แต่ว่าเซตสามมี drop ลงครับไปแพ้แต่ก็ยังฟื้นคืนมาชนะได้ในเซตที่สี่แบบขาดลอยครับทำให้ชนะไปสามต่อหนึ่งเซตส่งผลในตอนนี้ออร์แลนโด Valkyries นั้นขยับเข้าใกล้โอมาฮาซูเปอร์โนวาโดยตารางคะแนนครับโอมาฮาซูเปอร์โนวาเนี่ยอันดับหนึ่งชนะไปสิบสองแพ้ไปสี่และก็มีอยู่สามสิบห้าคะแนนส่วนฝั่งของออร์แลนโด Valkyries ครับชนะไปสิบสองแพ้ไปหกมีอยู่สามสิบแปดคะแนนซึ่งคะแนนเนี่ยออร์แลนโดเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะมีการชนะและก็มีการเล่นจำนวนเซตถือว่าน้อยกว่าโดยถึงแม้ว่าจะยังแซงอันดับหนึ่งไว้ได้แต่การไล่บี้ไล่จี้แบบนี้มันก็จะทำให้อันดับหนึ่งอย่างโอมาฮ่าเนี่ยเสียวสันหลังเหมือนกันนะครับถ้าเกิดไปพลาดปั๊บและออร์แลนโดฉกแต้มได้ฉกชนะได้จะแซงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งทันทีซึ่งเกมนี้อย่างที่ทุกท่านทราบกันอีกแล้วครับพรพรรณเกิดปราชญ์โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเมื่อทำไปห้าสิบหกแอสซิสต์และการขุดบอลช่วยทีมทั้งหมดสิบสี่ครั้งรวมไปถึงการทำแต้มเนี่ยทำได้มากถึงสี่คะแนนโดยถ้าเกิดจะให้เปรียบเทียบแบบสมน้ำสมเนื้อก็คงจะต้องเปรียบเทียบกับลีดายองที่ทำเอาเกาหลีลมจับกันเลยทีเดียวเพราะว่าลีดายองลงเล่นในเกมนี้ครับเซตแรกเขาโดดเด่นนะทั้งมีการบล็อกทั้งเซตหลากหลายเล่นบอลเร็วแต่เหมือนสภาพร่างกายเนี่ยเหนื่อยไวไปหน่อยพอเข้าสู่เซตที่สี่กลายเป็นว่าลีดายองเล่นไม่ได้จนต้องเปลี่ยนออกทันทีซึ่งเกมนี้ลีดายองครับทำไปได้ทั้งหมดห้าคะแนนและก็มีการแอสซิสต์กับเพื่อนร่วมทีมสี่สิบเอ็ดครั้งเท่านั้นซึ่งยังมีการขุดบอลอีกสิบเอ็ดครั้งทำแต้มจากการบล็อกไปสองครั้งก็ถือว่า พูดกันในตำแหน่งตัวเซตเนี่ยพรพรรณโดดเด่นกว่าเยอะมากนะครับแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมไป ห้าสิบหก ครั้งเลยทีเดียว และล่าสุดทางสื่อของซานดิเอโกโมโจครับก็ได้ออกมาพูดถึงรูปเกมเกมนี้ พร้อมกับยกย่องออร์แลนโดว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม โดยเขามีการไล่เลียงมาตั้งแต่เซตที่หนึ่งนะเขาบอกว่าเซตที่หนึ่งเนี่ยทีมโมโจออกนำก่อนถึงสามต่อหนึ่งในเซตแรกนะครับก่อนที่ Valkyries จะมาเบียดแซงได้และก็ควบคุมเกมได้อีกครั้ง และช่วงแรลลี่คะแนนกันเนี่ยก็ยังคงแลกแต้มกันต่อไป โดยมีทั้งคะแนนขึ้นมีทั้งคะแนนลง และท้ายที่สุดแล้วยังเป็นออร์แลนโดที่เอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นี่เป็นการวิเคราะห์ของสโมสรซานดิเอโกนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าพอหลังจากเริ่มเซตที่สองเนี่ยออร์แลนโดก็สามารถควบคุมจังหวะเกมได้อีกแล้วนะครับ และก็สามารถหยุดการโจมตีของซานดิเอโกโมโจได้ ซึ่งก็เลยทำให้โมเมนตัมของออร์แลนโดใช้ประโยชน์จากการมีฟอร์มที่ต่อเนื่องแบบนี้ขึ้นนำ สิบหกต่อสิบสี่ และหลังจากที่มีการขอเวลานอกออร์แลนโด Valkyries ก็ได้รับแรงสนับสนุนเพิ่มโมเมนตัมของตัวเองเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะนาตาลีฟอร์เตอร์ ซึ่งทำแต้มติดต่อกัน สอง คะแนน แซงหน้าซานดิเอโกได้สำเร็จ โดยก็ยังมีผู้เล่นอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์ตัวเซตที่มีความหลากหลาย และก็จ่ายเข้ามือให้กับอาเบอร์ครอมบีได้อย่างแม่นยำ และเขาก็ยังบอกว่าหลังจากที่ออร์แลนโดต้องผิดหวังกับเซตที่สามเนี่ย Valkyries ก็กลับมาร้อนแรงอีกครั้งในเซตที่สี่ครับ โดยมีอาเบอร์ครอมบี ฟอร์เตอร์นาตาเลีย และก็พรพรรณที่สามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งพวกเขายังคงรักษาคะแนนนำเอาไว้ได้ และก็ไม่หันหลังกลับไปอีกเลย ทำให้ออร์แลนโดนั้นปิดเซตด้วยการชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบสอง คะแนน และก็จบการแข่งขันด้วยความยอดเยี่ยมเนี่ย อันนี้เป็นการชื่นชมของซานดิเอโกโมโจครับ ก็ชื่นชมเกือบทุกคนแหละ ทั้งอเบอร์ครอมบี ฟอร์เตอร์ นาตาเลีย พรพรรณ และก็แคสบาวเอย ลิซี่วันเดอร์ไวท์เนี่ย ก็ถือว่ามีส่วนร่วมกันทุกคนเลยครับ แต้มเนี่ยกระจายกันเยอะมาก รวมๆแล้ว ออร์แลนโด Valkyries สามารถทำแต้มได้มากถึง แปดสิบเจ็ด คะแนน นี่คือสถิติของออร์แลนโด Valkyries ครับ ที่ฉีกทางฝั่งของโมโจยับเลย โมโจเนี่ยแต้มที่เขาทำได้นะครับ ก็ทำไปเพียงแค่ เจ็ดสิบแปด คะแนนเท่านั้น ส่วนฝั่งของสื่อออร์แลนโด Valkyries ครับ ก็บอกว่าเกมนี้เนี่ย พวกเรามีเกมรุกอันยอดเยี่ยม และก็กลับมาได้อย่างปกติ จบด้วยเปอร์เซ็นต์การโจมตีจุดสองหกศูนย์ โดยมีผู้เล่น ห้า คนทำได้เกิน สิบ แต้ม ทั้งอาเบอร์ครอมบี คาวนี่ชาวาน ฟอร์เตอร์ นาตาลี ลิซี่วันเดอร์ไวท์ และก็คาสบาว แต่ละคนเนี่ยกระจายแต้มกันนะครับ ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่ทำแต้มเกินแบบโอ้โหเวอร์วัง อาเบอร์ครอมบี สิบห้า คะแนน ฟอร์เตอร์เนี่ย สิบสาม คะแนน วันเดอร์ไวท์ สิบเอ็ด และก็แคสบาว สิบ คะแนน ซึ่งออร์แลนโดก็ยังมองว่าไม่เพียงแต่ฝ่ายรุกนะครับที่เล่นได้อย่างเต็มที่ แต่ฝ่ายรับก็ยังก้าวขึ้นมาอีกขั้นเมื่อจำเป็น โดยเกมนี้เนี่ยบล็อกไปทั้งหมดถึง เก้า ครั้งนะครับ และก็ทำให้โมโจมีประสิทธิภาพการโจมตีต่ำ ด้วยความพยายามร่วมมือกันทั้งทีมเนี่ยทำให้ออร์แลนโดฝ่ามรสุมได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ฝ่าฟันอุปสรรคและก็คว้าชัยชนะมาได้ในเกมที่ สิบสอง และก็สามารถทำคะแนนได้ถึง หก สิบห้า คะแนน ซึ่งถือเป็นคะแนนสูงสุดของฤดูกาลในแมตช์ดังกล่าวเลย อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของทางฝั่งออร์แลนโด Valkyries จริงๆถ้าให้ผมมองเนี่ยภาพรวมของเกมเลยครับออร์แลนโดมีดีนะ มีดีเยอะมากอเบอร์ครองบีก็ตีคมมาก แต่ว่าบอลแรกเนี่ยอาจจะยังเป็นปัญหาอยู่ครับ ประกอบกับเกมวันนี้โมโจเขาก็มีเกมรุกที่ดุดันเหมือนกันนะ โดยเฉพาะเคนดราเนี่ยโอ้โหจังหวะตีแต่ละจังหวะก็โหด หรือว่าอีกหลายๆคน แต่ว่าโมโจเนี่ยเขาไม่ค่อยกระจายแต้มกันครับ มันก็เลยทำให้การ scout ของออร์แลนโดเนี่ย scout ง่ายขึ้น สองคน สามคนก็สามารถปิดเกมรุกของโมโจได้แล้ว แต่ว่าฝั่งโมโจจะมาจับเกมรุกจะมาปิดเกมรุกของออร์แลนโดเนี่ยยากมากนะครับ เพราะมีเยอะ ห้าหก คนกันเลย ปิดยังไงจะอยู่นะครับ ปิดแบบนี้ แล้วบอลพันเนี่ยก็ขยันจ่ายเหลือเกินนะ ไม่ว่าจะเป็นไหลหลังบอลทับ X บอลเร็ว บอลสามเมตรกลาง คือจ่ายได้หมดทุกจังหวะ และก็ไม่ค่อยย้ำแผลเดิมด้วย ทำให้เหมือนโมโจเนี่ยเหนื่อยไปกับตรงนี้ ซึ่งหลังจากจบเกมครับ อเมริกาเองก็มีการอัปเดตสถิติออกมา โดยพรพรรณเกิดปราชญ์ไม่น่าเชื่อว่าจะขยับขึ้นมาเป็น top สอง แล้วก็ยืนอยู่ยาวๆ เพราะว่าตอนนี้ทำลายสถิติของผู้เล่นตัวเซตออร์แลนโดไปแล้วนะครับ พรพรรณแอสซิสต์ไปกับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเนี่ย เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ครั้งในฤดูกาลนี้ ขยับพุ่งมาเป็นอันดับสองครับ และก็ตามหลังฮิลลี่ซิดนีย์ แปดสิบ แอสซิสต์ ถ้าเกิดให้คาดเดานะอีกไม่เกิน สาม เกม ถ้าฮิลลี่ซิดนีย์พักประมาณ สอง เกมเนี่ย ผมว่าพรพรรณตามจี้ได้แน่นอน เพราะว่าแต้มตอนนี้เนี่ยโหดมากนะครับ พรพรรณโหดมาก แล้วเล่นไปไม่แค่ หกสิบสี่ เซตเท่านั้น เฉลี่ยแต้มการแอสซิสต์ต่อเซตเนี่ย พรพรรณยังอยู่อันดับที่สองนะครับ มี สิบเอ็ดจุดสามแปด แอสซิสต์ ส่วนอันดับหนึ่งมี สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก แอสซิสต์ และก็อันดับที่แฟนเกาหลีอาจจะลมจับนั่นก็คือลีดายอง โดยยังเป็นรองพรพรรณอยู่เยอะพอสมควรครับ ซึ่งลีดายองเนี่ยมีสถิติการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมไปทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบ แอสซิสต์ และก็ลงเล่นไป หกสิบหก เซต ซึ่งมากกว่ากราสชิลเดสนะครับ ถ้าเกิดกราสชิลเดสได้โอกาสลงเล่น ผมว่าก็จะยังแซงลีดายองนะ อาจจะหล่นมาอยู่อันดับสี่เหมือนเดิม และพรพรรณอย่างที่ผมบอกไปครับทำลายสถิติของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยรวมไปถึงยังปั้นอเบอร์ครองบีกลับมาพังงาดอันดับหนึ่งกับผู้เล่นทำแต้มสูงสุดอีกครั้งนะครับ โดยทำไปทั้งหมด สามร้อยสิบ คะแนน ถ้าเกิดให้นับรวมๆทุกอย่างเลยนะ ในการทำแต้มทุกจังหวะอเบอร์ครอมบีก็ทำไปทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสอง คะแนน เป็นตัวเดอะแบกของออร์แลนโด Valkyries ณเวลานี้ครับ มีการตีคม ตีหนัก และก็ตีฉลาด ส่วนการแอสซิสต์ของทุกทีมในลีกครับออร์แลนโดครองอันดับหนึ่งนะ พรพรรณพาบางาดอยู่แล้ว คือแอสซิสต์ไปทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบสาม แอสซิสต์กับการเล่นไป เจ็ดสิบ เซต ซึ่งก็ยังมีการจ่ายบอลอีกครับ อัปเดตสถิติใหม่ออร์แลนโดพังงาดขึ้นมาอันดับหนึ่งนะ การจ่ายบอลยอดเยี่ยมก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงการเสิร์ฟแอสซิสต์เนี่ย นาตาลีฟอสเตอร์แบกหนักมากนะครับ แอสซิสต์ไป แปดสิบสาม ครั้ง และการทำแต้มสูงสุดของทีมนะครับ ประจำทีมนะ แอตแลนตาเป็นอันดับที่หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบสี่ คะแนนส่วนออร์แลนโดอันดับที่สอง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม คะแนน สถิติไม่เคยโกหกใครแน่นอน การที่พรพรรณชูโรงความโดดเด่นขนาดนี้ ก็ยิ่งทำให้แฟนออร์แลนโดแฟนอเมริกาชอบอกชอบใจกันไปใหญ่ แต่ว่าทางสื่อเกาหลีทางแฟนเกาหลีอาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะพรพรรณไปเล่นอเมริกาแล้วโดดเด่น ก็เลยต้องรั้งโมเมให้อยู่ต่อกอดขาไว้เลย ซึ่งโปรแกรมต่อไปครับออร์แลนโด Valkyries จะเจองานหนักพบกับแอตแลนตาไวท์นะครับ เป็นเกมเยือนด้วย เดี๋ยวมารอเอาใจช่วยกันว่าเกมนี้จะเอาชนะได้ไหม แต่ว่าเป็นงานยากอย่างแน่นอน เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย